สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 5 แล้วนะคะ ที่เราได้มาพบกันนั่นเองนะคะ เอ๊ะสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยอะไรคะเด็กๆ ทราบแล้วหรือยังคะ ถูกต้องค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรู้นะคะว่าอาหารดีมีประโยชน์เนี่ยเป็นยังไงและมีอาหารอะไรบ้างเนี่ย วันนี้เด็กๆลองทายสิคะว่าคุณ KruBaifern จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรคะ ถูกต้องค่ะกิจกรรมแรกของสัปดาห์นี้ของวันนี้เลยนะคะ คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนั่นเองนะคะ และเด็กๆอยากรู้แล้วหรือยังคะว่า วันนี้คุณ KruBaifern จะมีเพลงอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายได้เคลื่อนไหวกันอีกบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้คุณ KruBaifern มีเพลงอะไรนั่นเอง เพลงวันนี้นะคะที่คุณ KruBaifern จะ ให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวก็คือ เพลงล้างมือ 7 ขั้นตอนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมกันแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆ หาพื้นที่ให้กับตัวเองก่อนเลยนะคะ หลังจากที่เด็กหาพื้นที่ให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูเฟิร์นจะเต้นให้เด็กๆดูก่อนนะคะ และเด็กๆคอยเต้นตามครูเฟิร์นนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
One two three มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน7ขั้นตอนในการล้างมือ มาล้างมือกับ7ท่าล้างมือ ท่าที่หนึ่งคือท่าปลา เอามือมาถูกัน ถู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  ถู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  ท่าที่สองท่าปลาดาว เอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สามท่าหอยเชลล์เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้วถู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  ถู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  ถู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  ท่าที่สี่ท่าปลาโลมา เอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่ห้าท่าสาหร่าย ถูนิ้วหัวแม่มือ ถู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  ถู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  ท่าที่หก ท่าแมงกะพรุน เอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่เจ็ด ท่าช้างถูวนรอบรอบข้อมือ ถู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  ถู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  มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน อย่าลืมล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ นอกจากจะสนุกแล้วนะคะ เรายังได้ความรู้อีกนะคะ วิธีการล้างมือ 7 ขั้นตอนนั่นเองนะคะ ง่ายๆมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ล้างมือก่อนทานอาหาร หลังหยิบจับสิ่งของทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้คุณ KruBaifern ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย